เอาที่เอโกนะเอโก
นำ
คือวันที่เท่าไหร่จะออกเลขฉลากกินแบ่งรัฐบาลน่ะ
วันที่สองครับ
ให้จักโตนอสิให้อยู่บ่ โอระยะมัตตาเอสาติโก อันผ่านมาก็เลยมาแวะซื้อๆดอกดูสาเอกาโน ที่ให้จับอยู่บ่อุสาเอกาติโกเขาบอกให้จับเด้อเลขอะไรนี่
เลขห้าครับ
เลขห้าเด้อนี่เด้อ
อุ้ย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 ลบลบแรงลบแรง นิ้วเลย พักเลยทั้งพี่ โอ้โอ้
ช่วงเว้าสดๆได้เนาะ
ได้ได้จ้าจ้าจ้า หลวงตา
เอาอันไปจุดเอาเลขล้ำมาเลย อันนี้เอาเลขแค่นี้ โอ้แล้ว
อืม
ว่า
แต่พอเพิ่นอยากหลวงพ่อเพิ่นอยากบอกสดๆบอกแสดงว่าเพิ่นมีเลขในใจด้วยนี่
ที่เพิ่นมาจบ
เออ
มันมาจบอยู่นี่
โปรดลูกโปรดหลานแน่
เว้าเลยนะ
เว้าเลย
เป็นได้โลก
ตัวไหนครับ
เขาบ่ทันเว้าอยู่
บอกว่าได้ว่า <laughs> คนรุ่นกับรุ่นนะ ลูกศิษย์ลูกศิษย์ก็ล่อรุ่นอยู่ ลูกศิษย์ก็ล่อรุ่นอยู่เด้อ
น้ำได้ลูก
น้ำขอน้ำแน่
หนูตั้งที่ลูกขึ้นไป
อ๋อขึ้นไปตั้งโอ้เพิ่นมีลูกศิษย์มาด้วยนะครับ มีลูกศิษย์มาด้วยนะครับมีพระธุดงค์เนาะที่เดินทางนะครับมาที่ศาลแม่ฮันนี่นะครับ
ขอเพิ่นที่ละลูก กูสิเว้า
ขอไปทางไหนเนี่ย สาธุสาธุนะครับวันนี้มีพระธุดงค์นะครับเดินทางมากับลูกศิษย์เนาะ จะบอกเลขอะไรเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเรามาลุ้นกัน
น้ำแดงน้ำเปล่ามาอะไรนะคะได้นะจ๊ะ ได้นะจ๊ะ หนึ่งชุดสองชุดบอกได้นะคะ
วางพวงดอกไม้ดางดอกไม้สีแดงนะครับ ก็มีพระธุดงค์นะครับที่เดินทางมา ขอเลขเด็ดๆเนาะ
หารุ่นน้ำหลวงพ่อแล้ว
ที่ศาลแม่ฮันนี่ กระทารุ่นผมกระทารุ่นอยู่ด้วยกัน
แม่ ไอ้ตัวใดกัน
แต่ตัวใดก็โปรด
เอาละบ่นั่งลงลูกนั่งลง
โปรดลูกหลาน นั่งลง
อาสาดกนะเยสเนอิโกริยสมารุเยติโก
อ๋อสาธุ
อันนี้สีอีสานเลย ปูมาจากอำนาจเจริญอุริยสมิกติเอโกนาโอกา มาขอโชค ขอดวง ขอร่ำขอรวย
ครับ
ให้กับลูกหลานชาวอำนาจเจริญและคนอื่นเนี่ยเดินเด้อ
ศรีสะเกษน้ำเลยนะครับ
อาติโกระยะกาเมกาเซเอโกนาเอโก
สุรินทร์นำเด้อสุรินทร์นำ
คือวันที่เท่าไหร่จะออกเลขฉลากกินแบ่งรัฐบาลน่ะ
วันที่สองครับ วันที่สอง
ฮะ
วันที่สองครับ
สองเดือน
พฤษภาคม
พฤษภาเด้อ โออิสมาโตอาเตฮันนี่เอ้ย โอไรเอ เอ เอ สาตุกาโมระอิตเมเอโสตา ขอแน่เด้อขอแน่ สิให้สองโตสามโตเขาดอก ให้จักโตนอสิให้อยู่บ่ โอระยะมัตตาเอสาติโกโกให้บ่แม่นหลงเด้อบ่แม่นหลงละเลิงเด้อนี่
อืม
อันผ่านมาก็เลยมาแวะซื้อๆดอก
อ๋อครับ
เอตโมระยะโตอิสาเอกามาลุสาเอกาโน สิให้จับอยู่บ่หรือสิบอกโลด
บอกโลดก็ได้ครับ
สิให้จับอยู่บ่
บอกโลดก็ได้ครับ
โอระยะกามาตุอุสาเอกาติโกเขาบอกให้จับเด้อ
ครับ
ครับ
เอโกนาโอเกตุกาสิตุการยามาลิโตกาลิโต อาเตโกนาเอสาเอโกนาโอกาลิโตเอกานาโกโล เอนาตาลิโตกาเซเอโก
เลขห้าครับ
เลขอะไรนี่
เลขห้าครับ
เลขห้าเด้อนี่เด้อ
ครับ
อารามัตลัสนาเอการยาเตเอสาเตเอกาเตเอกานิเอการยาเตโก เลขอะไรนี่
เลขสี่ครับ
อารยาโนสาลิตุเกมิโกซาเอโก
เลขสี่ครับ
อาลนาตรนาเตเอตาโนโอซาเอกาลิโต เลขอะไรนี่
เลข
อาเตโกระยาเตกาเซเอโกโน
เลขห้าครับ
อาเจโกโกโกเท่านี้แหละ เอลาเตโกจะมาเยี่ยมใหม่เด้อ
สาธุห้าสี่ห้าห้าสี่ห้า
อารยาเสโกเขาทั่วประเทศเลย
ครับ ห้าสี่ห้าสาธุครับสาธุ
ลาก่อนบายบาย
สาธุครับ
โอ้เลขงามเนาะ
เอาเลย
เลขห้าสี่ห้า ห้าสี่ห้าสาธุ
ได้แล้วเด้อ
เอาเขียนไว้มันสิหลงหาสี่หา เลข ที่ผู้จับบนหนึ่งคือเลข ห้า ห้าสี่ห้า อ่ะ นี่นะครับเลขจับบนหนึ่งเด้อนี่เด้อ นี่ ปูจับบนหนึ่งห้าสี่ห้าห้าสี่ห้านะครับ ผู้ชม นี่เด้อเลขปูบนหนึ่งจับได้ห้าสี่ห้า ใช่ละไปทางใดล่ะ ห้าสี่ห้า ห้าสี่ห้านะครับ ไปไปละบ่ ไปละบ่ปูไปละบ่ ว่า ใส่ อยากเบิ่งทะเบียนรถเพิ่นไหม ฮะ ฮะ คันสีขาวบ่ คันนี้บ่ ใส่ อ๋อ ห้าสี่ห้า เดี๋ยวไปดูก่อน อ่ะเดี๋ยวไปดูเลขของปูก่อนนะครับว่า เลขปูจับได้ จับได้หาสี่หาแม่นบอกเบอร์หนึ่ง
ห้าสี่ห้า
ห้าสี่ห้าโอ้เดี๋ยวหาก่อน มีบ่ บ่มีอุ้ยเนี่ยอีหยังปิ้ว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสแกนจ่ายก่อน
อันนี้สแกนไปนะ
<laughs> เหรอ
มีไหมครับได้ไหมครับ
เฮ้ ได้บ่ครับหาสี่หาใส่
ได้ได้ไหม นี่ลูกศิษย์ลูกหา
โอ้ได้อุ้ยเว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 ้ยลบลบแรงลบแรง
โอ้
เฮ้
แม่บอกเลขสามตัวนี้ลมแรงมากเลย
เพราะแต่ว่า เพราะแต่ว่าหาสี่หาปิ้วเลย
ได้ตรงๆเลยครับได้ตรงๆเลย
โอ้ยซื้อต่อได้บ่นี่ โอ้ย
ไม่แบ่งเลย
ข่อยซื้อต่อได้บ่นี่ข่อยมือข่อยสั่นเบิดนี่ขนข่อยลุกเบิดเลย
มันแปลกไหมครับดูลอตเตอรี่สามใบ
ห้าสี่ห้า ไหน ถ่ายรูปหน่อย
ให้แล้วครับให้แล้วรีบดูนะครับรีบดูคลิปนี้
โอ้ย รีบเบิ่งเด้อนี่นี่นี่
ได้แล้วของแท้เลย
ห้าสี่ห้า
ได้ด้วยเป็นไง
ล่มบักแห้งเลยเว้ยขนลุก
บอกกันนะท่านที่ดูผ่านนี้
สาธุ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 เด
แสนคนหมื่นค้นที่ผ่านช่วงนี้
อ ได้ละห้าสี่ห้ามาจริงๆเอ้า
เขามาเฉพาะทางเลย
ล่มหักเลยทั้งพี่ โอ้โอ้ มาจะได้มาแบบว่า
ไม่ไม่
ฮะ
เชื่อหรือยังล่ะ
เชื่อแล้วเชื่อแล้ว เชื่อ
ไหมผ้าเราตกลงอ่ะเห็นไหม
โอ้หลวงปู่เพิ่นให้ข้าวเดียวนึงเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เพิ่นให้แล้วหลวงปู่มา
บอกให้เอา
ให้แล้วเพิ่น
เอาเอาซอยกันซอยกันนะพี่ซอยกัน เรื่องขึ้นเรื่องขึ้นเอา เอาง้อเลยหักเลยอ่ะ
ลงฮะท่านผู้ชมครับแผงแตกเลยครับถามหาตัวเลขสามตัวนี้
บ่ หาซีหา
แผงแตกเลย
หาซีหาโอ้ล่มบักแห้งเลย เนาะ มาจะได้จังมากสิ ให้ซื้อตัวไหนซีซี
เจ้าซื้อไม่ใช่ห้าห้า
ห้าห้า
ห้าห้าสี่ห้าห้าสี่
อ๋อ
ถ้าหวยแม่ฮันนี่
ห้าห้า ครับ
ก็ต้องหมุนซื้อแบบนี้
ต้องหมุนซื้อแบบนี้ ห้าห้า ห้าสี่สี่ห้าสี่สี่ นะครับคุณผู้ชม เอฟ ซี เด้อ
แน่ครับห้าสี่ห้าครับ
มีเท่าไดเหมาเบิด มีเท่าไดเหมาเบิด มีเท่าไหร่เหมาหมด ถามมันเนี่ยปูมาแต่ใส่ปูขึ้นมาแต่ใส่
เพิ่นมาจากอำนาจค่ะ
มาแต่อำนาจอ๋อ
อำนาจ
ห่วยขนข่อยลูกเบิดเจ้าเบิ้งที่ละนี่ เจ้าเบิ้งที่ละนั่นขนข่อยลูกนั่น ขนข่อยลูกเบิดเลย นั่นลูกเบิ้งแน่นะขนขนขิ้งข่อยลูกเบิดนะ ลูกอย่างคักเลยนะ
ท่านพระอาจารย์นะครับ
เออเป็นจังไดสิว่ารถตู้
ผมไม่ไผเป็นหยังค่ะ
บ่
แม่ฮันนี่ซอยแม่จะเห็นสภาพรถปะ
ข่อยได้เบิ่งแต่ข่าว บ่
จะเห็นสภาพรถปะ
แม่น
ไม่มีใครเป็นไรนะคะ
บ่มีใครเป็นหยังเลย นี่แหละคุณแม่เพิ่นซอยคุณแม่เพิ่นซอยแม่ฮันนี่เพิ่นซอย
เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งครับผมเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งครับ เมื่อกี้ ได้แล้วก็
เห็นบ่เพิ่นหับรู้อีหลีเนาะ ล่มบักยางแห้งเลย <laughs> จับลอตเตอรี่กำลังโซ่ลอตเตอรี่อยู่วันนึง
บึมเลยบึมเลยบึมเลย
บ่มีร่มมองไหนก็จังบึ้มมาก
ไอ้ดูไว้ก่อนครับเศรษฐีหน้าใหม่
เจ็ดหน้าใหม่ <laughs> ครับ
สี่หาหาสี่หาหาน้ำเด้อค่ะเด้อ
ล่มตึงเลย ฮะ
หมุนซื้อเด้อ
หมุนซื้อ
จ้า
หาซีหาหา
หาหาเหลืออยู่สุดหนึ่งเอาบ่ เด็กน้อยมาจับหมู่บ้านนี่ก็ได้หาหา เด็กน้อย เด็กน้อยเพิ่นบ่ฮู้แบบ ก็เลยผ่านมาทางนี้ก็เลยก็เลยมาคุยแวะมาคุย อะไรหลวงปู่ไปละว่านุ่ม
ปูไปล่มมาบรึมหล่น
หยุดเลยบัดนี้นิ่งเลยบัดนี้
หนึ่งเลย
นิ่งเลยอะไร
ออกแท้
เราหายแล้ว
เราหายแล้วแมนผมก็ว่าออกแท้ๆเลย
มุเจ้าไปซื้อใต้ดินมุเจ้าก็ซื้อตัดนะ
ครับ
เอาแม่พี่
เอามีอยู่ตัวกับคือมาแบ่งเขาล่ะ
เอาสิให้ลูกค้า
อีหยังเจ้าเก็บไว้บ่เนี่ย
ก็นี่เลย เก็บไว้เป็นอาทิตย์แล้วไม่ได้ตัวนี้
ไว้ เก็บไว้เป็นอาทิตย์แล้ว
บัดนี้
อ๋อ
ปูเพิ่นมาย้ำให้บางหนึ่งนี่
โอ้เก็บไปด้นแล้ว
แมน
อ๋อแบ่ง
นี่นี่นี่เขาสิแบ่งให้อีกชุดหนึ่งอยู่เด้อ
เด้ออันนี้บ่เอาไว้จะของอันนี้ให้ลูกค้า
นี่นี่นี่เพิ่นแบ่งให้ชุดหนึ่งนี่ยังเหลือ ห้าสี่ห้าก็ไว้ได้ก็สามตัวตรงครับคุณผู้ชม
หาสี่หา ผู้ใดก็สิซื้อ เอาผู้ใดมีอยู่บ่องใดหาไว้เด้อ หาสี่หาหาสี่หา เดี๋ยวมืออื่นอาจสิอั้นได้ผมว่า
ลงตัวเลขเมื่อกี้ลมซัดประมาณ
ฮะ นี่โอ้ เอาสี่หาหาสี่เด้อนี่เด้อ หาหาน้ำหมุนซื้อแบบนี้น้ำ อืมให้หมุนซื้อหมุนซื้อครับ อ่าโอเคหมุนซื้อแบบนี้เด้อ นี่
ร้อยเดียวร้อยเดียวเลยจ้า
ครับ
ร้อยเดียวร้อยเดียวถามก่อนนะจ๊ะถามก่อนซื้อถามราคาก่อน
หาสี่หาหาสี่หา
แล้วกระเป๋าเอา
อ่าขอให้รวยๆขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อจะได้มาอีก จะได้มาไหว้ปู จะได้มาไหว้คุณแม่ ศาลแม่ฮันนี่ศรีสารนะครับ แผงแตกแผงแตกครับ มื้อนี้ แผงแตกแผงแตกมีเท่าไรเพิ่นเหมาเบิดเลย
นั่นแหละมันมันสื่อมันขวดไปสื่อว่ามันสื่อขวดสื่อว่า
บอดซื้อเบิดเลย มีสำใดมีสำใดเพิ่นเอาเบิดเลยหาสี่หา
สื่อตัวไอ้ยังอีกต้นมาเมื่อไหร่
เกลี้ยงแผงครับ
เอาไปลงเลยค่ะรับระเบิด
หอมปิ้วไปเบิดเลยบนหนึ่งล่มมาจะได้บูมาวืบหายเลย
เปิดข้างในเนี่ยเปิดเลย
โอ้ย อืม สาธุสาธุเด้อ ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อ เพิ่นกะล่าปูแล้วนะครับ เลขงามน้ำเนาะงามงาม